ครับ สวัสดีครับผม สวัสดียามเช้าครับผม ตอนนี้บ่าวพรชัยอยู่ที่สวนแปลงฟักแฟงพันธุ์งาช้างเนาะครับเนาะ บ่าวพรชัยสิพามาเยี่ยมชม หลังจากที่บ่าวพรชัยปลูกไปแล้วได้ 2 เดือนครับผม ได้ 2 เดือน 2 เดือนมื้อ 2 มื้อนี่ครับ เดี๋ยวบ่าวพรชัยสิพามาเยี่ยมชมสวนว่าลูกเขาใหญ่ขนาดใดครับผม นี่คือฟักแฟงพันธุ์งาช้างนะครับผม ในพื้นที่ 30 ไร่ครับผม เบิ่งดูครับผม ยอดเขาเครือเขาจอดกันหมดครับ ขนาดร่องห่าง 6 เมตรนะครับผมนี่ เดี๋ยวบ่าวพรชัยสิพามาเยี่ยมชมว่าตอนนี้ลูกเขาใหญ่ขนาดใดครับ มาเบิ่งกันครับผม นี่ครับ เบิ่งลูกเขาดูพุ่น พันธุ์งาช้างลูกสวยลูกยาวครับผม ลูกใหญ่ลูกดกครับ นอนเรียงกันอยู่สามหน่วยสี่หน่วยพุ่นครับผมพุ่น เห็นบ่ครับพุ่น พุ่น มีแต่แฟงครับผม ดกครับผม ดกดีๆ เปิดไปเจอแต่ลูกแฟงครับผม พุ่น ดกครับพุ่น หน่วยเต็มเลยครับผม ดกครับ พันธุ์งาช้าง ทั้งใหญ่ทั้งยาวครับผม ใหญ่ด้วยยาวด้วยสวยด้วยครับผม นี่คือฟักแฟงพันธุ์งาช้างนะครับ เจอวิกฤตหนักครับผม เดือนที่ผ่านมาครับ เดือนกันยาครับ โอ้โห ล้อกันสิง่อมนะครับ ฝนลงหนักครับผม แทบจะบ่ไหว แต่ว่าน้ำมันบ่ขังหรอกครับ แปลงนี้ ที่มันเท แต่ว่าดินทรายมันไหลครับผม ไหลทับยอดแฟงเฮา มันก็บ่ค่อยดีปานใดครับผม ก็บ่ค่อยมักปานใดครับ ตกแฮงเกินไปก็บ่ดีครับ สำหรับที่เฮาปลูกพืชล้มลุกเนาะครับเนาะ ตอนนี้ก็กำลังขยายลูกครับผม กำลังขยายลูก อัดปุ๋ยอัดน้ำให้ตลอดครับผม ฟักแฟงให้น้ำให้ปุ๋ยตลอดครับ ให้น้ำทุกวัน ให้ปุ๋ยทุกวันครับผม เบิ่งลูกเขาครับ สวยไหมครับ หน่วยเขาก็งามอยู่ครับ ตรงดีครับ พันธุ์งาช้างครับผม เห็นบ่ครับ ลูกดกอยู่ครับผม ถือว่าผ่านครับผม ในฤดูกาลนี้ ลูกใหญ่ ลูกยาว ลูกดกครับผม ถือว่าใช้ได้ครับ รูปทรงสวยนะครับเนาะ ให้ปุ๋ยทุกมื้อเลยครับ เบิ่งดูผุ้นครับ หน่วยเขา หน่วยน้อยหลายรุ่นอยู่ครับ มีได้หลายรุ่นครับผม หน่วยครับผม ลูกออกสวยครับผม พันธุ์งาช้างครับ โอ้ หน่วยใหญ่ก็มีครับ เบิ่งหน่วยกันเด้อครับผม ว่าบ่าวพรชัยปลูกแฟงเป็นจั่งใด พู้นครับ เบิ่งหน่วยครับผม เทิงใหญ่เทิงยาวเลยครับผม พู้นน่ะ พันธุ์งาช้างนี่จะปลูกเป็นแฟงแก่นะครับเนาะ ขายแฟงแก่นะครับผม บ่ได้ขายแฟงอ่อนครับ บ่าวพรชัยปลูกขายแฟงแก่ครับผม อันนี้คือร่องเดินไว้ฉีดยาครับผม ถากหญ้าออกหมดแล้วมันก็ยังค่อยขึ้นอีกครับ มันฤดูฝนนะครับเนาะ เจอฝนขึ้นอีกครับ เห็นบ่ครับ เขาจะทับพยางครับ โอ้ย บ่าวพรชัยหันก่อน จะทับสายน้ำหยดครับ เห็นบ่ครับผม นอนเรียงกันพุ่นครับผม โอ้ย มึงดู นอนเรียงกันอยู่พยางนี่ครับผม โอ้ย พันธุ์งาช้างครับผม กะบ่ค่อยงอครับผม ถือว่าลูกตรงดีอยู่ครับ รูปทรงใช้ได้ครับ ลูกสวยนะครับเนาะ สองสามร่องนี่เจอวิกฤตหนักครับ ฝนตกยามใดน้ำไหลลงมาแต่สองสามร่องนี่ครับ ผมว่าไปสิบ่ไหวแล้ว สองสามร่องนี่ครับ แต่ก็เก็บกู้กลับขึ้นมาได้ดีครับผม บ่ครับ ปูนครับ งามครับ หนาตึ๊บครับ เครือ เทิงเครือเทิงหน่วยครับ มึงดูครับพุ่น หน่วยเขานอนเรียงกันอยู่พุ่นครับพุ่น พุ่น แฟงพันธุ์งาช้างครับ เห็นบ่ครับ หน่วยใหญ่หน่วยยาวครับ หน่วยสวย ลูกสวยผิวสวยนะครับเด้อ เดี๋ยวไปเห็นแต่หน่วยครับ เดี๋ยวบ่าวพรชัยพามาเบิ่งเด้อ พุ่น รูปสวย รูปทรงสวยครับ ลูกใหญ่ ลูกยาว เห็นบ่พุ่น พุ่น โอ้ มันซ้อนเนี่ยนอนเฮี้ยงกันขึ้น ปานผู้บ่าวผู้สาวนอนกอดกันอยู่ครับพุ่นน่ะ สามหน่วย สี่หน่วยครับ สี่ห้าหกหน่วยครับ กองกันหมดเดียวพุ่น พุ่น มีแต่หน่วยแฟงครับ พุ่น ดกครับ ดก 30 ไร่ครับผม ดกคัก สวยครับผม สวยงาม เห็นจังซี่แล้วก็สบายใจอยู่ดอกครับ ตอนที่ช่วงฝนตกนั่น โอ้ย นอนก็บ่หลับครับ มันเฮ็ดหยังบ่ได้ครับ มันตกหนักเกินครับผม มึงดูนะ เว้าเดี๋ยวสิว่าบ่าวพรชัยตั๋วนี่ครับผม เห็นครับ หน่วยเขาอยู่ทั่วทีปเลยครับ หน่วยดกครับ ยอดเขายังดีอยู่ครับผม ยอดเขายังเดินดีอยู่ครับ เห็นไหม ยอดแฟงยังดีอยู่นะครับ ถ้าแฟงสมบูรณ์ยอดเขาจะเดินตลอดครับ ครับ ฉีดยาป้องกันครับ บ่ให้เขาเป็นไวรัสครับผม ฉีดยาบ่อยๆ เด้อครับเด้อ บ่ว่าเฮาจะปลูกฟักทอง บ่ว่าจะปลูกแฟงครับ ถ้าบ่อยากให้เป็นไวรัส พยายามฉีดยาบ่อยๆ และฉีดยาสลับกันเด้อครับเด้อ อย่าใช้ยาตัวเดียวครับผม พยายามใช้ยาให้ถูกวิธีเนาะครับเนาะ ฟักแฟงเฮาก็จะบ่เสียหายครับผม ดูครับ ดู ขาบ่ยาง กินยาว่าลาดเลยๆ อยู่ครับ หน่วยดกครับผม ดกครับเบิ่งเนาะ ขนาดร่องสองร่อง สองสามร่องนี่ครับ โดนฝนเบิ่งดู หุ่นหน่วยครับ หุ่นครับ ดกครับผม หุ่น หุ่น หน่วยนอนเรียงกันอยู่ครับ หุ่น หุ่น ข้างในหุ่นครับ หุ่น สวยครับหุ่น เดี๋ยวบ่าวพรชัยพามาเบิ่ง เดี๋ยวจะบ่าวพรชัยตัว หุ่น เห็นบ่หุ่น ดูรูปทรงครับ สวยครับหุ่น ตรงปิ้งครับ หุ่น สวยครับ ลูกดกครับ ลูกดกหน่วยใหญ่พร้อมครับ ลูกดกใหญ่ด้วยครับ ไร่ละ 10 ตันผ่านสบายครับผม เบิ่งเอาครับผมพุ่น ป่าฟักแฟงของบ่าวพรชัยงามบ่พุ่น พื้นที่ 30 ไร่นะครับเด้อ อันนี้คือพันธุ์งาช้างครับ พันธุ์จอมทัพกะดกคือกันครับผม 20 ไร่ ทั้งหมดรวมกันเป็น 50 ไร่ครับผม สำหรับฟักแฟงในฤดูกาลนี้ครับผม บ่าวพรชัยก็เลยมาถ่ายมาลงให้เบิ่งเนาะครับเนาะ ปลูกถูกช่วงมันก็ได้ราคาครับ แต่ปลูกบ่ถูกช่วงก็บ่ได้ราคาครับ ปลูกแฟงบ่แม่นปลูกง่ายๆ ครับผม บ่ว่าแฟงบ่ว่าฟักทองนะครับ อยู่ที่การวางแผน การปลูกเดือนไหนออกช่วงไหนเนาะครับเนาะ สองสามร่องนี่ครับ ที่ว่าโดนฝนหนักๆ นี่ครับ หน้าฝนเนี่ยน้ำไหลลงมาเลยครับนี่ ในร่องยอดนี่ โอ้ย ดินทรายไหลทับยอดหมดครับ ได้ดึงยอดขึ้นครับ เพราะว่าน้ำมันบ่ขังหรอกครับ แต่ว่าดินทรายมันไหลครับผม เวลาฝนตกน้ำมันไหลครับ เบิ่งดูครับ หน่วยเนาะ เป็นตาอ่อนซ้อนอยู่ครับ เดือนหน้าครับ ผลผลิตก็จั่งสิได้ออกครับ ตอนนี้ยังให้ปุ๋ยอัดปุ๋ยอยู่ครับผม เห็นบ่ครับ ครับผม ให้ปุ๋ยทุกวันนะครับเด้อ บ่มีมื้อไหนหยุดครับ ให้ทุกวัน อัดให้ทุกวันครับผม ให้ตลอดครับผม เป็นจั่งใดครับผม พอได้บ่ แปลงฟักแฟงของบ่าวพรชัย เป็นได้ค่าขนมนมเนยนำเพิ่นบ่ครับผม นี่แหละครับ ในการปลูกพืชล้มลุก เขาต้องวางแผนให้ดีครับ มาดูครับนี่ ยอดเขายังออกมาดีอยู่ครับพุ้นนะ ถ้าต้นเขาสมบูรณ์ ยอดสมบูรณ์ ก็จะบ่เป็นโรค บ่เป็นหยังครับผม ดูใบยังเขียวปื๊ดอยู่ครับผม บริเวณมันกว้างครับ บ่าวพรชัยบ่ได้ย่างนะครับเด้อ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะ ขอฝาก FC ของบ่าวพรชัยทุกท่านด้วยครับเด้อ ที่เยี่ยมชมคลิปของบ่าวพรชัย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวพรชัยนำแน่ครับผม สนใจอยากจะปลูก อยากจะทำกะโทรมาปรึกษามาคุยกันได้ครับผม ที่เบอร์โทร 0656846795 เด้อครับเด้อ มีหยังกะกิ้งก่างมาหาบ่าวพรชัยได้ครับผม สำหรับคลิปนี้บ่าวพรชัยขอไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ คลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่ สำหรับคลิปนี้ขอคำว่า สวัสดีครับผม